มีเงินหนึ่งก้อน นำไปโปะหนี้ดี หรือนำมาลงทุนดี อันไหนดีกว่ากันนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่ฮอตฮิตมากๆเลยที่ทางหลังเพจเราเนี่ยโดนถามบ่อยมากๆว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งผมหนูฉันควรจะเอาไปโปะหนี้ก่อน หรือนำไปลงทุนต่อยอดให้มันงอกเงยก่อนดีนะครับ ซึ่งจริงๆเรื่องตรงนี้เนี่ยพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างตอบเป็นคำตอบเดียวได้ยากนะครับ แต่ว่าเราจะมาเล่าให้ฟังและนำสถานการณ์มาให้เพื่อนๆนำไปคิดนำไปดูกับชีวิตของเพื่อนๆว่าชีวิตของเพื่อนๆเข้าข่ายแบบไหนแล้วเหมาะที่จะทำแบบไหนมากกว่ากันนะครับ หนึ่ง เราเป็นบุคคลที่มีสภาพคล่องเพียงพอหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยถ้าใครยังไม่ชัวร์เนาะเราก็มีการสอนไปแล้วอยู่ในทาง Channel นะครับ เรื่องของ สาม หก และ สิบสอง ก็สามารถตามดูได้ใน Channel นะครับ หรือถ้าไม่ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ซึ่งสภาพคล่องนะครับ คุณต้องมานั่งถามตัวเองก่อนว่า คุณมีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับชีวิตของคุณมากถึง สาม เท่า หก เท่า สิบสอง เท่าของรายจ่ายหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีสภาพคล่องก้อนนี้แล้ว ก็สามารถนำเงินส่วนเกินตรงนั้นไปโปะหนี้หรือนำไปลงทุนก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยจะต้องมีสภาพคล่องก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีสภาพคล่องเลยเนี่ยเราอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตหลังจากที่นำเงินไปโปะหนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องกู้กลับมาอีกเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นโจทย์แรกที่เพื่อนๆต้องตอบให้ได้เลยคือว่ามีสภาพคล่องแล้วหรือยังนะครับโอเควันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อว่าเราจะโปะหนี้ก่อนดี หรือเราจะนำไปลงทุนดีนะครับ อย่างแรกคือเราก็จะต้องคิดก่อนว่าเงินของเราเนี่ยเราสามารถโปะหนี้ทั้งก้อนได้เลยไหม ถ้าเกิดว่าโปะหนี้ทั้งก้อนได้ บางครั้งการโปะก็อาจจะดีนะครับ หนึ่งเป็นการลดภาระดอกเบี้ยเนาะ และสองก็อาจจะเป็นเรื่องของความสุขทางใจที่เราไม่มีหนี้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถโปะหนี้ทั้งก้อนได้ อันเนี้ยเราจะต้องแบ่งประเภทของหนี้ก่อนครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับของหนี้ก็คือหนี้ที่มีการลดต้นลดดอกนั่นเอง สมมุติเราจ่ายเงินไปเนี่ยจะมีการนำไปตัดเงินต้น แล้วก็ตัดดอกเบี้ยของเรา เพื่อที่จะทำให้ดอกเบี้ยจ่ายของเราครั้งต่อไปเนี่ยมันถูกลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นหนี้ประเภทนี้เนี่ยก็ควรที่จะมีการทยอยจ่ายเรื่อยๆนะครับ เพราะมันนำไปตัดต้นเนาะเพื่อทำให้ดอกในครั้งต่อไปของเราน้อยลงน้อยลงน้อยลงนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นพวกหนี้ของบัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยมีดอกเบี้ยที่สูงมากๆถึง สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากมากนะครับ ที่เราจะนำเงินก้อนนึงของเราไปลงทุนและได้ผลตอบแทนมากกว่า สิบแปด หรือมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีหนี้ประเภทนี้เยอะที่มีการตัดต้นตัดดอก แนะนำว่าให้นำเงินทยอยโปะก้อนนี้ไปก่อนเลยนะครับ ส่วนหนี้ประเภทหนึ่งที่มีการตัดต้นตัดดอกอีกเหมือนกันที่ ใช้กันอย่างแพร่หลายและส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไม่ได้โปะได้ทั้งก้อนเนาะก็จะเป็นการทยอยนั่นก็คือหนี้ของบ้านครับผมซึ่งหนี้บ้านเนี่ยเป็นเงินจำนวนมากเนาะแล้วมันก็คิดถูกคิด หกเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าในเพื่อนๆหลายคนที่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนอาจจะมองว่าตัวเขาสามารถนำเงินไปหาผลตอบแทนได้มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแบบนั้นได้จริงๆทันไม่ก้าวล่วงเลยทันก็แนะนำให้เพื่อนๆนำเงินไปลงทุนในแบบที่เพื่อนๆคิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญลงทุนแล้วก็ไม่ได้ศึกษาแล้วก็รู้สึกว่าเออการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่แน่ไม่นอนทันว่านำมาโปะค่าบ้านเพื่อลดดอก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับและหนี้ประเภทที่สองก็คือหนี้ที่ไม่ลดต้นไม่ลดดอกนั่นเองหนี้ประเภทนี้นะครับจะเป็นหนี้ประเภทที่เขาจะเอาเงินต้นของเราทำการคำนวณหาดอกเบี้ยมาเรียบร้อยแล้วและนำดอกเบี้ยมาบวกกับเงินต้นและนำทำการหารให้จ่ายเท่ากันทุกเดือนนั่นเองหนี้ประเภทนี้เนี่ยเป็นหนี้ที่คุ้นเคยกันอย่างมากนั่นก็คือหนี้ของรถยนต์นั่นเองครับก็คือหนี้ของ amortizing loan นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนี้ประเภทนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะจ่ายมากขึ้นนะครับก็ไม่ได้ตัดต้นตัดดอกแต่อย่างใดเนาะก็แค่ทำให้ผ่อนหมดเร็วขึ้นเท่านั้นเองทั้งๆที่จริงๆแล้วดอกเบี้ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันได้ถูกคำนวณไปแล้วตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหนี้ก้อนนี้เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใดที่จะต้องโปะนะครับเพราะดอกเบี้ยได้ถูกคิดคำนวณเป็นภาพรวมไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะครับที่หลังจากที่เราคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการลงทุนเนี่ยเราก็มาคุยกันถึงเรื่อง part ของการลงทุนกันเลย part ของการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะแบ่งออกเป็นไม่กี่ประเภทครับก็คือเราจะมาคุยกันถึงเรื่องสินทรัพย์การลงทุนนั่นเองสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงสินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงต่ำมากๆนั่นเองแน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นพวกของตลาดเงินไม่ค่อยมีความเสี่ยงตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาล ตั๋วเงินคลัง ตราสารหนี้เอกชนหุ้นธรรมดาหุ้นต่างประเทศกองทุนที่มีความเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นกองทุนน้ำมันหรืออาจจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นคริปโตเคอเรนซีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามาคุยกันตรงๆเนี่ยส่วนใหญ่หนี้ที่เรากู้ๆกันมาเนี่ยสมมติบ้านเนี่ยที่น้อยหน่อยก็คือ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นก็มักจะมากกว่านั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามนะครับที่ตั้งใจจะลงทุนแต่มีความคิดว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงอย่างเช่นตราสารหนี้ลงไปขอบอกได้เลยครับว่ายากมากๆที่จะนำ ผลตอบแทนที่ได้จากตรงนั้นมาชนะหนี้ที่เราคิดดอกเบี้ยนั่นเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ตั้งใจจะลงทุนเพื่อเอาชนะหนี้ที่มีดอกเบี้ยตรงนั้นโดยมากจะต้องเลือกที่สินทรัพย์เสี่ยงเป็นต้นไปก็คืออาจจะเป็นตั้งแต่หุ้นขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงคริปโตเคอเรนซีนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วก่อนหน้าที่จะมาคุยกันถึงเรื่องว่าโปะดีหรือว่าลงทุนดี ต้องมาคิดก่อนนะครับว่าตัวเองมีความสามารถในการลงทุนสูงมากขนาดนั้นไหม เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนในสินทรัพย์มีความเสี่ยงเนี่ยนอกจากบางครั้งอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนตามคาดหวัง อาจจะมีการขาดทุนได้ในบางปีด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไม่มีความมั่นใจตรงนี้ แนะนำว่านำเงินไปโปะหนี้ดีกว่าครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีสภาพคล่องเพียงพอแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานเสมอมานะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆนะครับ กับการลงทุนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.